ใช้ธรรมะกับงานศิลปะเอาชนะวิกฤตได้อย่างไร เร็วๆ นี้พบกับอมรเทพ ธงประชา
ทริคสำคัญนั่นก็คือ การนำธรรมะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ หรือว่าตถาคตของเรานี่แหละครับ มาปรับใช้ในชีวิตได้ยังไงนะฮะ นำคำสอนของพระเจ้ามาปรับในเรื่องการทำงานได้นะฮะ ดำเนินชีวิตได้ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น smooth ขึ้นนะฮะ เป็นอะไรที่มัน perfect มากๆ ก็อยากจะถ่ายทอดบอกแนะนำให้กับเพื่อนๆได้รับรู้กัน ก็อยากจะให้ลองติดตามกันดูนะครับ
เร็วๆ นี้ติดตามรับชมทางเพจเป็นตาฮักในเครือ MGR ออนไลน์และ News One